ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะวันนี้จะพามารีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงกันบ้างนะคะ วันนี้เป็นคิวของอุปกรณ์ต่อพ่วงจากค่าย LCS ค่ะ เป็นค่ายเจ้าเด็ดเจ้าดังเนาะพี่ๆหลายคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันแล้วนะคะ จากค่ายนี้นะคะ เป็นค่ายที่คุณภาพสินค้าเกินราคาไปเลย เกินราคาไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นผานพรวนเนาะเป็นผานพรวนยี่ห้อ LCS ค่ะ เป็นผานหกใบยี่สิบสองนิ้วนะคะ เป็นผานหกใบยี่สิบสองนิ้วเป็นของใหม่เนาะเป็นของใหม่มือหนึ่งเลย บ้องผานอยู่ที่ระยะเก้านิ้วนะคะ ความยาวสองเมตรสิบเซนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะสำหรับตัวนี้ของใหม่เลยก็ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาท รัศมีไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรทางร้านเรามีบริการส่งให้ฟรีด้วย ถ้าเกินไปกว่านั้นเนาะก็ทักมาพูดคุยกันได้นะคะ ทักมาพูดคุยกันได้นะ ก็เดี๋ยวหนูจะทิ้งอะไรต่างๆนะ เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะคะสำหรับบริษัท LCS เนี่ยเขามีสินค้าอุปกรณ์ต่อพ่วงหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะคะ หางตัดหญ้านี่เลยอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ผานพรวนนะคะ สินค้าดีๆ เยี่ยมๆเลยคุณภาพดีๆ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อทักทายเข้ามาได้นะคะ คุ้มเกินราคาแน่นอน สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ร้านเปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ